ห้องพัก Schloss Mosquito คอม
Fernsehen, nee, Sonne ein bisschen.
อ่ะอันนี้มีเทีย โอเค
Drei, cool.
ลิกทิกปะ เช้า น่าเฮียลิกทิกไหม
Ja.
ห้องพักค่ะเพื่อนๆเป็นบังกะโรนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ บังกะโรนะคะ จะเห็น
Sonst
อ่าทะเลนะคะ
da
นะคะ
Aber Aircondition zu danke.
มีเป็นกระจกนะคะ เขาทำความสะอาดทุกวันจ้ะยายปาเคยมาพักครั้งหนึ่งแล้วเลยติดใจ นะ
Wieso geht der nicht?
นี่ห้องน้ำ เปิดไฟตรงไหนห้องน้ำเนี่ย โอ้ โวฟอม เอ่อ ดูก่อน
Luft der Kühler
อ่ะโวเห็นน่ะ นี่ปะ นี่ไฟห้องน้ำปะ อ่านี่ไฟห้องน้ำอยู่นี่พี่น้องเห็นปะคะ ห้องน้ำ นะคะ นี่ที่แขวนผ้าขนหนู ข้างบนเป็นตู้เย็น นะคะ มีกาแฟให้
Decke muss man.
นะคะ กาแฟน้ำดื่ม เตียงนอน โน่นค่ะจะมองเห็นบังกะโลที่ อยู่ข้างบนนู่นด้วยนะคะเมื่อก่อนยายปาพักอยู่ข้างบนแต่ตอนนี้เต็มนะคะ